If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
มาแล้วครับ พิซซ่าเห็ดของเรา
These days I don't worry about much.
ชว บ
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
อ่า
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
เป็นยังไงบ้างครับคุณนก พิซซ่าเห็ด กับสุกี้
Breathe slow, baby, yeah.
เปลี่ยนที่แบบ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
โอเค พิซซ่าเห็ดบ้านหัวน้ำนะครับ
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่
We should breathe
ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงวังศิลานะครับ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ ถึงแล้ว วังศิลา ครับ
อย่าให้ตัวเองได้เจ็บ มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว สอนให้เสียเอง ปล่อยวางทำตาบ้าง มันก็แค่นั้นแหละ
อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
มีซาวด้วย ตอนนี้เราเข้าไปภายในวัดร้องแงนะครับศิลปะ วัดไทยลือ โบราณ ครับ อันนี้นะครับเป็นภาพศิลปะ ใน หลังพระประธานนะครับอายุ ประมาณ250ปีนะครับ ยุค กรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยนะครับ โอ้สุดยอดมาก สุดยอด อันนี้คือดอกกาสะลอง
นี่จัดงานกว่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟบ้านไทยลื้อนะครับ อำเภอปัวจังหวัดน่าน ทุ่งนาเขียวขจี โอ้ และนี่คือคุณภาวินี
ค่ะ
นอนอยู่ตรงนี้นี่เอง คุณภาวินี
ว่าจะไปนู่นไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่พักคืนนี้นะครับ บ้านสวนในฝัน อำเภอปัว แต่ดำ ตรงข้างล่างนะคือเจ้าของบ้านนะครับ นี่ เราเข้าไปดูข้างใน นี่คือห้องของเรา
ตัวมันจะมีอยู่
คืนนี้ ชึบ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับ เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าวันนี้มีงาน กวางเหมือนงานเลี้ยงประจำงานประจำปีของอำเภอปัวนะครับ เราก็มา ตามคำเรียกร้อง
ที่เก่าเวลาเดิมพิเศษวันนี้นะครับคุณพี่พิเศษพิเศษเลยศิลปินสองคนด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ พบกับนะครับอีสานลงแมนดีผมไม่บอกไม่พูดเพราะครับผมด้วยนะ สามประเทศมาได้ร้อยลีลานะจ๊ะในค่ำคืนนี้สองคนสองศิลปินด้วยกันนะครับเล่นของกันประชันกันอย่างแน่นอนนะครับท่านที่เดินอยู่ในบริการนะครับกับการ
บรรยากาศเช้านี้ อากาศเย็นสบายณ อำเภอปัว
ไม่ลืมอะไรเมื่อวัน
ครับ ตอนนี้เรามาถึงนะครับวัด บ้านต้นแหลงนะครับอำเภอปัว เรามาดูศิลปะไทยหรือโบราณอายุ เก่ากว่า 250 ปีครับ นี้น่าจะประมาณ 300 ปี เก่ามาก สวยงามมากครับ ท้องฟ้าก็โล่งสวยงาม อากาศเย็นสบายดีมากช่วงนี้ ตอนนี้เราเข้ามาในวัดต้นแหลงนะครับ ศิลปะล้านนา เก่าแก่ มีอายุมากกว่า 350 ปีเลยนะครับ เป็นหลังคาไม้ คลาสสิก โอเค ตอนนี้นะครับเรามาพักเที่ยงกันที่ ครัวหัวสะพาน บ่อเกลือนะครับ นี่เป็นน้ำพริกมะแขวนและอันนี้เป็น
ปะ แกงหมูแกงส้มหมู
ต้ม แกงส้มหมูนะครับ
แกงส้มเห็ดหมู
เห็ด แกงส้มเห็ดหมู
รสชาติมันจะออกเผ็ดๆหน่อยนะ เผ็ด
รสจัด
รสเผ็ด
มาแล้วครับปลาทอดราดซอสมะขาม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับบ่อเกลือสินเทา บ่อเกลือโบราณนะครับ และนั่นก็คือคุณภาวินี เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง ลุย
นี่คือวิธีการต้ม เกลือสินเธาว์ค่ะ
อันนี้คือเกลือสินเทาใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอีกจุดหนึ่ง
จุดขายของจุดที่หนึ่งเมื่อกี้จุดขายของจุดที่สอง
อันนี้เข้ามาครับ บ่อเกลือ
ก็ว่างๆก็มาเที่ยวได้ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้คน หมู่บ้านนี้ก็
เราเข้าไปดูกัน
เที่ยวน้อย
เขากำลังต้มเกลืออยู่ครับ นี่
อ๋อ